ในครึ่งเวลากันต่อครับ พัฒนาค้าเหล็กก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ เอากล้องลงมาครับตอนนี้ศูนย์หน้าครับถอดบาสออกมาครับ ส่วนหวานเย็นนี้ก็ต้องบอกว่าก็เกือบจะเป็นชุดเดิมกับครึ่งแรกเลยครับ แต่ปิ๊กเนี่ยถอยมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับมาเป็นตัวออกบอลครับ ออกทางซ้ายมาโหลด ยิงครับโอ้โห ลูกนี้น้ำหนักได้แต่ทิศทางก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ บังกันอยู่แล้วลูกนี้ฟ้าก็มาจากด้านหลังครับกัด ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาไม่ผ่านครับ แล้วก็โหเอ จังหวะนี้พักบอลไม่ดีครับ จูงยัดมาเอาจับบอลไม่ดีครับอาร์ม เอ โหลด เปิดไม่ผ่านครับ แต่ลูกแต่มุมทางด้านซ้ายครับ เปิดไปเสาสองโอ้โหจังหวะนี้ยังเป็นหวานเย็นเก็บกลับมาได้ครับ เบน ปิ๊ก เปลี่ยนมาทางซ้ายเร็วเลยครับโหลด กลับมาที่ปิ๊กนะปิ๊กก็ ตอนนี้ลงมาเป็นตัวให้บอลจากด้านหลังครับก็น่าจะชัวร์มากขึ้นครับไม่ต้องไปวิ่งไล่ตรงกลางเหมือนตอนครึ่งแรกครับ โหลด เบน การ์ดยิงครับโอ้โหน้ำหนักได้แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ทิ้งยาวมาไม่ผ่านกัดครับจังหวะสองเก็บได้ครับ ให้แล้วไปครับติโดนเข้าด้านหลังลูกนี้ฟาวแน่นอนครับแม่ ฟรีคิกของหวานเย็นครับติเปิดครับทางซ้าย แม่โหลดจับแรกไม่ดีครับแล้วดูลูกนี้ เตะทิ้งมาได้ครับเกียงยังไม่มีเพื่อนเลยครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับโหลด ติเอาแหมเจอซ้อนสองเอายังได้ครับติเอ เปลี่ยนออกมาทางขวาครับปิ๊ก โยมาสวยแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห ล้มไปไม่ได้แล้วแม่จังหวะสุดท้ายครับกัดดักกลับมา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ บอลมาอยู่ที่เอทางขวาครับกลับมาตั้งกันใหม่โหลด ต้องเร็วกว่านี้ครับสปีดบอลของหวานเย็นครับถ้าช้าเนี่ยจะโดนทางด้านพัฒนาค้าเหล็กเข้ามาเร่งตลอดครับ ข้ามมาทางขวาครับเอ กลับมาที่ปิ๊ก ยังเข้าไม่ได้ครับกัดเบิ้ลโอ้โหแม่จังหวะสุดท้ายก็ยังแรงเกินไปครับ เปิด ออกมาทางขวาครับ เขียง ไหลครับแล้วถึงด้วยครับยิงเอ้าโหแม่สกัดยังดีครับกัด จังหวะนี้ไม่ผิดเหลี่ยมครับถ้าผิดเหลี่ยมมีโอกาสเข้าประตูตัวเองได้เลยครับจังหวะแบบนี้ครับ เตะมุมโยกไปแถวสองเลยครับตั้งกันใหม่ครับ เปิด ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหให้ลูกนี้ไม่ดีครับพัฒนาค้าเหล็ก เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ โหลด จากหลังขึ้นหน้าต้องเร็วกว่านี้ครับทางด้านหวานเย็น จะเจาะยังไงครับพัฒนาค้าเหล็กตั้งรับในแดนตัวเองเลยครับตอนนี้ ถ้าเจาะไม่ได้โอกาสจะเข้าไปทำในกรอบก็ยากครับ ต้องหาโอกาสยิงให้ได้ครับทางด้านหวานเย็นครับจากตรงไหนก็ตามครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลครับไป ซ้ายยิงแล้วโอ้โหมันไม่มีน้ำหนักครับแม่ไม่โดนไม่เต็มครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็แรงกันไปครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับหวานเย็นออกมาทางซ้ายครับโหลด เคาะกลับมาครับ โหลด ให้สลักครับ แต่ได้เป็นลูกทุ่มครับ โดนแย่ทิ้งไงได้ลูกทุ่มอีกทีครับเบน ทุ่มย้อนมา ยิงเอ้าโอ้โหแม่จังหวะนี้ยังแย่ขาสกัดได้ครับทางด้านพัฒนาค้าเหล็ก ฉันแล้วดูก็จังหวะนี้ให้ทางซ้ายครับ เปิดย้ำกลับมาทางขวาที่เอครับเอหลอก เอยังไงครับม้วนอยู่เจอ3คน เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับเบนแหวกไม่ผ่านแล้วโดนสวนกลับครับจ้องแม่เจอปิ๊กขวางอยู่เลยครับให้มาเบนปิ๊กตรงกลางครับ ปิ๊กยิงเองเลยครับโอ้โหลูกนี้แม่จังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบเพื่อนเรียกบอลอยู่ทางขวาด้วยครับตัดสินใจยิงครับ เปิดจัดมาลูกนี้ยังเก็บได้ครับเอาให้บอลไม่ดีครับมาแป๊กไปเองครับ เก็บมาเป็นของหน้าหวานเย็นครับไปแหมยังขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนครับกัดดึงให้มันช้าลงครับกัด ถ่ายออกมาโหลด เบนกัด3คนดูครับ ออกทางขวาครับมาที่ปิ๊ก เบน โดนแย่นิดนึงยังไปได้ครับไม่ออกครับเบนเจอซ้อนครับลูกนี้โดนแย่ทิ้งครับ เปลี่ยนออกทางซ้ายครับหวานเย็น ล็อกเข้ามาโหลดแล้วจังหวะนี้อ้าวผู้ตัดสินให้ฟาวหูและกลางประตูเลยครับ โอ้ไปทำฟาวระยะไหนก็ไม่เป็นไรแล้วดูครับตำแหน่งนี้ในกลางประตูแล้วระยะยิงเลยครับ โอ้โหนี่ จุดนี้นี่ถ้าเกิดยิงดีๆนี่เป็นประตูได้ง่ายๆเลยครับ ต้องดูครับว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับ ยิงดีๆนี่โอ้โหมีโอกาสเลยครับตรงนี้ เอาแล้วครับยิงส่งครับแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ครับดูครับหวานเย็นครับเป็นอะไรฟิกครับ โอ้โหเอนี่หลอกหายเลยครับว่าไม่ได้ครับ โอ้โหดูครับจังหวะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ตึก หากตรงกลางมาสวยครับ กล้องแย่แล้วโอ้โดนกล้องออกครับจังหวะนี้ อย่างนั้นลูกทุ่งครับเล่นสั้นทันทีครับมาที่กัดกับตั้งกันใหม่ เบนขวายิงแล้วครับแหมจังหวะนี้ชันแลบ ยังได้อยู่ครับพัฒนาเหล็กเตะทิ้งมาเลยครับตูมเดียวไม่มีใครครับ โหลด ย้อนกลับมา กัดเอาฉลับยังได้อยู่ครับเบนออกมาที่ปิ๊ก โอ้ดูแล้วขึงครับตอนนี้หวานเย็น กัดโอ้โหฟาวแล้วครับแน่นอนจังหวะนี้ ผู้ตัดสินรีบเป่าเลยครับ ไปคลิกเล่นสั้นครับออกมาทางขวาปิ๊ก ยิงครับโอ้โหติดเต็มกำแพงครับแล้วดูโอ้โหกล้องนี่วิ่งแซงเลยครับกล้อง ดึงแล้วโอ้โหกัดนี่ตัดฟาวชัดเจนเลยครับโอ้โห ลูกนี้ยอมเสียครับกัดโอ้โหดูครับวิ่งตามไม่กล้องโอ้โหล่วงเลยครับ จังหวะนี้มือไปเหนียวคอเสื้อไว้นี่โอ้โหผู้ตัดสินให้ครับใบเหลือง อันตรายจังหวะแบบนี้ต้องระวังครับ โอ้โห กัดนี่เรียกว่าไม่ให้ไปเลยครับจังหวะนี้ไปคลิก ไหลครับแล้วยิงโอ้โหก็ จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ย้อนมา เบิร์นลูกนี้ไม่ดีแต่ผู้รักษาประตูต้องมงทิ้งครับเอเก็บได้ครับ เอบางครับ เอเจอสองตึกเบิร์นมาติดโหลด ปิ๊กเปลี่ยนทางขวาครับ เบนต้องย้อนครับตั้งกันใหม่ ขึ้นทางซ้ายครับโอ้โหแล้วดูจะหลอกลูกนี้ฟาวครับมาผู้ตัดสิน ให้เป็นฟรีคิกครับ เอาแล้วดูฟรีคิกครับเอยิงแล้วตบยิงเอ้าโอ้โห โอ้โหแล้วหลังคาบ้านทะลุหรือเปล่า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอบอลอยู่หลัง
เป็นบอลทุ่มทางซ้ายครับของหวานเย็นครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับปิ๊ก ปิ๊ก ให้ทางขวาครับเป็น เอโอ้โหเอครับมา โอ้ตีที่ปล่อยเลยครับข้ามหลอกให้ทางด้านเอเสาสองคนเดียวครับ ถ้าได้ประตูที่สองมานี่เวลาที่เหลืออยู่เหลือเวลาอีกเยอะเลยครับ โอ้แต่ถ้ายังไม่ได้ประตูที่สองนี่โอกาสกลับมาก็ยากพอสมควรเหมือนกันครับ ไปวางยาวมาลูกนี้แหมลูกนี้รับสบายเลยครับ เล่นเร็วทันทีครับ เป็นชันแลบแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับ
เปลี่ยนบอลเลยเปลี่ยนบอลเลยโหลดเปลี่ยนบอลเลยน้องขึ้นมา ได้ปะ
ตื่นเต้น บอลแม่งหนักหน่วง
โหลดย้อนมาเป็น ขวาว่างครับกัด ตีซ้ายแล้วโอ้โหขวาครับตึกครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ถ้าไม่ได้ฟาวล์นี่น่าจะโอกาสก็ไปยิง 1-1 เลยครับโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าไปขวางไว้เลยครับ โอ้โหลูกนี้สำคัญครับ โอ้โหแล้วดูกำแพงมนุษย์ครับเอ้ากัด โอ้โหแล้วสูตรไหนครับแม่ลูกนี้ โอ้โหนี่ไม่ยิงนะแล้วไปส่งให้กัดกัดก็ไม่รู้ด้วยครับ เปิดกัดมาตี ยกข้ามไปเสาสองไม่ผ่านครับจังหวะสองโหลดเบิ้ลออกมา เอาแล้วดูจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับเอ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับโหลด ไป เบิร์นโอ้เบนจับให้ดีครับ แม็กแทงลูกนี้แล้ว ไม่ได้ครับยิงอีกเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โหเกียง โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหนี่ดูว่าความพยายามของทางด้านพัฒนาค้าเหล็กครับ จังหวะสวนกลับนี่แม่ดูครับสามประสานเลยครับแม็กกล้องแล้วก็มาจบที่เกียงครับโอ้โหยิงยัดลูกนี้ติดผู้สาตัวนิดนึงแล้วเข้าไปเลยครับ โอ้โห โอ้มาเสียลูกนี้ต้องบอกว่างานหนักเลยครับ ย้อนกลับมากัดโอ้โหหวานเย็นตอนนี้ต้องการประตูที่2ครับ อยากจะได้ประตูที่2หลายต่อหลายครั้งก็ทำไม่ได้สักทีครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับเอาเบนซ์ออกครับตอนนี้โอ้เรียกเบนซ์แล้วครับ
โหลดมีเซนนะให้ปิดขึ้นกลางไปเลย
เอาต้องลงมาครับตอนนี้หวานเย็น
ปิดขึ้นกลางไปนะเดี๋ยวให้ต้องเล่นข้าง
นี่ต้องมีการทำอะไรสักอย่างครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงครับตัวผู้เล่นเหมือนเดิมแล้วแผนไม่เปลี่ยนครับของหวานเย็นครับตอนนี้โอ้โหทนไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับ ฉลับมายังได้อยู่ครับเอ โอ้โหเลี้ยงเยอะไปหน่อยครับเอ ยังได้ลูกทุ่งครับ เอ ให้มากัด จะแหวกลูกนี้ไม่ฟาวครับดักกลับมาได้ชน ดีมาขวาเกียงสวยครับเกียงส่งอีกทีไม่ผ่านแล้วสวนกลับก็หวานเย็น3คนเบิ้ลเลยครับ ไม่จับแรกไม่ดี ต้องแก้ครับตั้งกันใหม่ เดินเร็วทันทีเหมือนกันครับต้อง กัด ดึงอีกทีหนึ่งกัด ต้อง ยิงเลยครับโอ้โห ยิงแถวสองนี่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ตรงต่อก็ส่วนใหญ่ครับบอลเนี่ย กดดันผู้รักษาประตูไม่ได้ครับเราจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับถอดกล้องออกเอา แต่นั้นโบ๊ทลงครับของพัฒนาค้าเหล็กครับ โบ๊ทลงมาได้บอลครับโอ้โหเลี้ยงนี่จะล้มเอาด้วยครับ ย้อนมากัด โหลด ยิงไกลลูกนี้ฉลับ โบ๊ทโอ้โหดู วิ่งตามบอลนี่จะล้มมาด้วยแล้วบังอีกทีหนึ่งลูกนี้ จะเปลี่ยนตัวครับถอดติ๊กออกครับโอ้โหจะเอาต้าลงครับของหวานเย็น เอ ต้าย้อนมากัด เล่นไปเล่นมาเนี่ยกัดมายืนเซ็นอีกแล้วครับยิงโอ้โหยังเตะทิ้งได้ครับนุ เล่นสั้นครับ หักมาตรงกลางครับเอกัดยิงโอ้โหกดไม่ลงอีกครับมา เล่นสั้นครับโยนข้ามฟ้ามาทางขวาครับเคียง เปิดจังหวะที่อมแม่นด้วยครับแต่ว่าแม็กจับบอลไม่ดีครับกัด ยังได้อยู่ครับ ให้มาสวยครับเอ ทางขวาว่างแล้วตกคืนโอ้โหลูกนี้รู้ทันเลยครับตึก โอ้แล้วให้มาสวยเลยแม็กเบิ้ลไม่ผ่านอีกทีแม็กยิงแล้ว โบท เอาไปชนครับโอ้โหไม่ได้แล้วโดนสวนกลับครับอ้าวแล้ว3-2-1 เน่งเน่งจับแล้วต้าล็อกยิงเอ้าเตะมืดอีกโอ้โห เอาแล้วมีเสียงนกหวีดจังหวะนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับฟรีคิก โอ้จังหวะต้าล็อกกองหลังนี่ล็อกหายเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงเตะวืดครับโอ้โหนี่น่าเสียดายจริงครับหวานเย็น ไม่ได้ครับ มาได้เป็นลูกฟรีคิกครับโอ้โห แล้วระยะยิงอีกแล้วครับของหวานเย็นครับ ก่อนหน้านี้ได้ฟรีคิกยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยิงมายิงคราวนี้ไม่ผ่านกำแพงเหมือนเดิมครับ กัด ตกกลับมาไม่ผ่านอีก เอ้าเราไปแย่งกันเองครับไป เปิดยัดมาเกียง ปั่นไซอ้อมมาเลยครับโอ้โหให้สวยครับชนแตะแล้วจะไปเล่นต่อไม่ได้ใช่ไหมเจอต้องง่ายไปครับเราเล่นเร็วเลยครับโหลดทางซ้ายครับหวานเย็น ให้ขวาว่างครับเอ ยิงแล้วไม่ผ่านกองหลังเตะทิ้งครับ เป็นเตะมุมทางขวาครับ ทดเวลามาเจ็บ2 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งหลังครับ ไม่ถึงกัด โบ๊ทเตะเบิ้ลขึ้นมา กัดแหวกครับกัด เอาหรือติดบล็อกโอ้โหแม่ผู้สาตู ยังปัดได้ครับทางด้านนุ เตะมุมทางขวาครับยัดมา ไม่มีใครเลยครับเข้าซองเราเล่นเร็วเลยครับเกียง เตะ ซ้ายสุดครับโอ้โหจะให้กัดลูกนี้ย้อนหลังอีกครับ เปิดจาวมาเลยครับ โบ๊ทเอ้าแทงเข่ามาลูกนี้ โบ๊ท โอ้โหลอดขามาสวยครับโบ๊ท ไหลครับไม่ยิงด้วยครับชน ให้โบ๊ทยิงโบ๊ทจับแล้วยิงติดเซฟโอ้โหมาวันนี้ เราดูสวนกลับครับกัดแทงทางขวาโอ้โหต้าครับ โอ้จับบอลวืดอีกครับลูกนี้เสียของเลยครับหวานเย็น โอ้บุกมาดีๆจังหวะนี้ต้องน่าจะได้ครับอย่างน้อยๆน่าจะได้จบครับ ขึ้นมาตัวเยอะกว่าด้วยครับโอ้โหไม่ได้จบด้วยครับ น่าเสียดายครับโอ้จังหวะแบบนี้หวานเย็นยังดูว่าเป็นรองทางด้านพัฒนาค้าเหล็กอยู่ครับ ขึ้นมาส่วนใหญ่ตีตัวเปล่าครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับสำหรับเกมในคู่สุดท้ายครับประจำวันนี้ครับ ยังไงก็แล้วแต่ต้องขอขอบคุณเลยครับผู้ เล่นทั้งสองทีมครับ ทั้งหวานเย็นแล้วก็พัฒนาค้าเหล็กครับวันนี้เป็นพัฒนาค้าเหล็กเอาชนะไปได้ในเกมคู่สุดท้ายครับยังไงต้องขอขอบคุณทั้งพัฒนาค้าเหล็กแล้วก็หวานเย็นด้วยครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันด้วยครับ เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันอยู่แล้วครับสำหรับทั้งสองทีม